ไปฮาชิเร็วไปแปรงฟันกัน แปรงฟันแล้วกินนมได้หรือไม่ได้ หืม แปรงฟันแล้วกินนมได้ไหมครับ
ไม่ได้
โอเคฮาชิเข้าใจไหมครับ เข้าใจงั้นเราไปแปรงฟันกัน
ไม่
ทำไมครับ
อิ่ม
อิ่มอะไรไม่ได้กินอะไรอิ่มแปรงฟันแล้วจะไปนอน
ไม่จะพี่
ได้ยินที่คุณแม่พูดไหมครับ ฮาชิได้ยินที่คุณแม่พูดไหมครับหนึ่ง
หนึ่งสองตัวตี
ได้ยินที่คุณแม่พูดไหมครับ แปรงฟันแล้วกินอะไรได้ไหม
ไม่ได้
แล้วจะไปแปรงหรือยัง
ไม่ เลยแม่
ไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินที่คุณแม่บอกเลยเหรอครับ หืม ไม่ได้ยินที่คุณแม่บอกเลย แล้วเมื่อกี้คุณแม่พูดว่าอะไรครับ คุณแม่บอกว่าอะไรครับ หืมคุณแม่บอกว่าอะไรนะครับ ให้ฮาชิไปทำอะไรครับ
แม่
หืม ให้ฮาชิไปทำอะไรเมื่อกี้คุณแม่บอกว่าอะไรนะครับ ฮาชิ เมื่อกี้คุณแม่บอกว่าอะไรนะครับ
ที่ทำ
ฮาชิไปทำอะไร
ทำไม่ใช่
คุณแม่จะให้ฮาชิไปทำอะไร
ไอ
ไปแปรงอะไรครับ
ทำไม
หืม แปรงอะไรครับ แล้วจะไปหรือยัง
ยัง
ทำอะไรอยู่ทำไมไม่ไป
ไม่
หืม
ไม่รู้
ไม่รู้ยังไงคุณแม่ไปนอนแล้วนะถ้าฮาชิไม่ไปฮาชิก็นอนคนเดียวนะ ตกลงจะไปหรือยัง นับหนึ่ง ไป เร็ว อากงมองแล้วไปแปรงฟันบอกอากงก่อน ไป อากงทำไม
ไม่นอน
ฮะ
ดับ หนึ่ง ก็ไป
อากงทำไมอากงแปรงฟันไหม
เกกูเปอเบกลมกลมเกกลมกลมกลมอเบกันไก แม่ก็งม คนขึ้นข้างบ้านน้ำแม่ ในฮาเน่
อะไร
ฮาเน่
ร้องเพลงอะไรครับ ร้องเพลงอะไรครับ
ฮาเน่ หมู
หมูอะไร
หมูก้ม
อ่ะนั่งแปรงไหม
หมูนัง
นั่งแปรงตรงนี้ไหม
จอกแตะ
เอาไหม
แป้ง
ไปแปรงก็ไปมา ลงมา
กองกลางก้มแปะแปะ
อึ๊บ อึ๊บไปเดินนำไปเลย ไป เดินนำไปเลยไปนอนรอ ไปนอนตรงไหนดีครับ ตรงไหนดีครับอ่ะเอาสักที่นอนรอคุณแม่แปรง โอเคอ่ะ หันมา หันมาเร็วๆ เรียกคุณอากงจิ
อากง ปะคนยัง นอนนอน นอน
บอกคุณอากงฮาชิจะแปรงฟันแล้วครับ บอกคุณอากงฮาชิ
นอนนอน
ฮานอย
ฮานอย
ใครคือฮานอย
ฮานอย
ใครคือฮานอย
ฮาวี อาเพ อาเป